จ่ายค่าปรับไปแล้ว สอง ล้านวอนตมบอกว่า หก เดือนกลับเข้าเกาหลีได้ปกติ ตอนนี้น้องบอกว่าผ่านมา หก ปีแล้ว ลงทะเบียน เค อี ที เอ ลงยังไงก็ไม่ผ่านนะคะ โอ้โห ขอบคุณคอมเมนต์ที่น้องมาแชร์มากนะคะ มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆของเรามากเลยนะอ่ะสำหรับใครที่นะคะ ติดตามมาดามเนี่ย ทุกคนก็จะรู้นะ เพราะมาดามจะบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะ ในการจ่ายค่าปรับแล้วมันจะเหมาะนะ เพราะว่าการจ่ายค่าปรับนะคะ ไม่ได้การันตีว่าเราจะกลับเข้ามาได้ แต่การจ่ายค่าปรับนะคะ เพียงแค่จะบอกว่าคุณไม่ติดแบล็คลิสต์ถาวรแน่นอนนะคะ มีโอกาสกลับเข้ามาเนาะอ่ะตมอาจจะแจ้งไม่ครบนะคะมาดามจะบอกว่ามีโอกาสกลับเข้ามาเพราะคุณไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ แต่ว่าจะผ่านหรือไม่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไปลง เค อี ที เอ เนี่ยระบบเนี่ยมันจะให้ผ่านไหมนะคะ หรือถ้าเกิดว่ายื่นวีซ่าเนี่ยก็ต้องนะคะดูที่ดุลพินิจของสถานทูตว่าสถานทูตเนี่ยจะให้วีซ่าผ่านไหมนะคะ ซึ่งมาดามตอบเลยนะคะว่าการที่จ่ายค่าปรับเนี่ยไม่ติดแบ็คลิสต์จริงนะคะ แต่นะคะไม่ได้การันตีเลยค่ะว่าจะกลับเข้ามาได้นะคะ มาดามเห็นเคสเยอะมากนะคะว่าน้องๆเนี่ยไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวกันนะคะ ไปยื่นวีซ่าศัลยกรรมกันนะ ไปยื่นวีซ่าเยี่ยมนะคะ แฟนเกาหลีอย่างเงี้ยคือหลายเคสมากที่มันไม่ผ่านนะคะ แต่บางคนผ่านมีไหมมี แต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยนะคะ แม้ว่าจะไม่ติดแบ็คลิสต์ก็ตาม แต่ประวัติเนี่ยมันมีตลอดชีวิตนะคะ ประวัติเนี่ยมันไม่ลบนะตมเนี่ยไม่ได้บอกละเอียดนะคะอ้าวเดี๋ยวมาดามจะบอกแบบละเอียดให้นะคะ ประวัติเนี่ยมีตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ติดแบ็คลิสต์เพราะคุณจ่ายค่าปรับ แต่ประวัติมันมีตลอดชีวิต ประวัติมันมีตลอดชีวิตนะคะ เน้นย้ำเลยนะคะ ไม่ว่าน้องจะผ่านมาแล้ว ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี เวลาที่ยื่นวีซ่าไป หรือลง เค อี ที เอ ไปเนี่ย ระบบ เค อี ที เอ เนี่ยคะ ปัจจุบันคลิปนี้อัดอยู่พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า เค อี ที เอ เนี่ย ระบบใหม่มันบอกเลยนะคะ มันอัปเดตขึ้นทันทีเลยว่าคุณเคยมีประวัติทำผิดกฎหมาย อ่ะ มันก็ไม่ให้ผ่านนะคะ ไอ้ระบบ เค อี ที เอ เนี่ยก็คือเป็น เอ ไอ ตรวจจับนะคะ รู้มากเลยแหละว่าไม่ให้ผ่านสำหรับใครที่อ่าเคยเป็นผู้กระทำผิดคนผิดกฎหมาย ดังนั้นจึงรู้ไว้เลยนะคะว่าโอกาสกลับไปยากนะสำหรับน้องๆคนไหนที่จะใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับนะคะ ดังนั้นทุกคนจงรู้ไว้ว่าถ้าคนไหนที่ควรจะจ่ายเนาะอ่ะมีโอกาสควรจะจ่ายมาดามก็ต้องแนะนำว่ามีสามีหรือภรรยาเป็นคนเกาหลีและนะคะวงเล็บตัวใหญ่ๆเลย สามีและภรรยาคนเกาหลีนั้นต้องมีเอกสารยื่นวีซ่าให้ด้วยนะ ปัจจุบันเนี่ยเน้นไปที่วีซ่าแต่งงาน เอฟ หก เลยนะคะ หากนะคะเป็น ซี สาม ก็ไม่แนะนำอีกนะคะ ถูกปฏิเสธก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะปัจจุบันนะคะสถานทูตจะไม่ค่อยปล่อย ซี สาม ถ้าจะผ่านคือจะให้ไปที่ เอฟ หก เลยนะคะ เวลาถูกปฏิเสธมาจะบอกว่าคุณต้องยื่น เอฟ หก นะ ดังนั้นนะคะยุคนี้คือมันยากในการตัดสินใจมากเลยนะ มาดามเข้าใจน้องๆทุกคนมากเลยนะคะว่า ฉันจะใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับดีไหม สามีก็ไม่ได้ทำงาน สามีไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ หรือสามีทำงานแต่ว่ามันเป็นงานอาร์ไบนะคะ ไม่ได้จ่ายภาษีแบบนี้คือมันลำบากใจมากว่าจะใช้สิทธิ์ดีไหม เพราะว่าโอกาสกลับมาเนี่ยมันยากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้มาทำพูดตามตรงเลยนะ ถ้าสามีใครไม่มีเอกสารนะคะ ในยุคนี้คือมันยากสถานทูตคัดกรองสูงมากนะคะ แต่ถ้าเป็นอดีตอะถ้าเกิดว่ายื่น เอฟ หก ไม่ผ่านเนี่ยคุณไปยื่น ซี สาม คุณก็ยังมีโอกาสนะ แต่ปัจจุบันคือ ถ้าเกิดว่าคุณยื่น ซี สาม ไปแล้วนะคะ ไม่ให้ผ่าน แล้วก็จะบอกวงเล็บเลยว่ารอบหน้าต้องยื่น เอฟ หก นะ ทีนี้สามีไม่มีเอกสารนะคะ ยื่นยังไงมันก็จะไม่ผ่าน และที่สำคัญคือ ทุกวีซ่านะคะ ถ้ายื่นแล้วนะคะ แล้วไม่ผ่านขึ้นไปแล้วครั้งแรกเนี่ยไม่ผ่านนะคะ รอหกเดือนมายื่นอีกรอบก็ไม่ผ่านนะคะ คือบางคนยื่นสามรอบแล้วเนี่ยไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าสามีหนึ่งรายได้ไม่ถึงนะคะ สองสามีไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ อันนี้ที่มาดามเห็นนะคะ ปัญหาของน้องๆที่ เอฟ หก นะคะ วีซ่าไม่ผ่านเนี่ยจะมีอยู่สองกรณีค่อนข้างที่จะเยอะคือหนึ่งนะคะ สามีไม่จ่ายภาษี แล้วใบต่อปีภาษีเนี่ยรายได้มันไม่ขึ้นนะคะ ที่มาของรายได้ของสามีไม่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นใครที่จะใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับนะคะ ให้คิดดีๆเลยค่ะว่ามีสามีเกาหลีจดทะเบียนสมรสนะคะ และสามีต้องมีเอกสารนะคะ ในการยื่นวีซ่ากลับเข้ามาให้นะคะ ทีนี้ข่าวดีค่ะ ถ้าเกิดในยุคนี้นะคะ สามีใครนะคะ มีเอกสารรายได้ต่อปีภาษีถึงเกณฑ์นะคะ จ่ายภาษีถูกต้องนะคะ มีเอกสารครบตามเงื่อนไขของ เอฟ หก ภรรยามีผล TOPIK วีซ่าผ่านเยอะมากค่ะ อันนี้คือข่าวดีมากนะคะ เพราะนะคะถ้าเป็นอดีตเนี่ยเวลาที่ปฏิเสธเนี่ยบางทีมีครบ เอ๊ะแต่วีซ่าไม่ผ่านนะ เราก็จะมีความเอ๊ะสงสัยกันอยู่เนาะ แต่ปัจจุบันมาดามเห็นเยอะมากนะคะว่าวีซ่าผ่านเยอะกว่าอดีตนะคะ วงเล็บตัวโตๆคือสามีนะคะ มีเอกสารครบตามเงื่อนไขและภรรยามีผล TOPIK นะคะ โอกาสผ่านสูงมากนะคะ ในยุคนี้ใครที่มีเอกสารครบตามเงื่อนไข โอกาสผ่านสูงมาก แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยโอ้โหนะคะ หนักใจเลยนะคะ เพราะว่ามันก็ยากที่จะผ่านเหมือนกันเนาะ ดังนั้น ใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับคิดดีๆนะคะ ก่อนที่จะจ่ายค่าปรับเนาะ ส่วนใครนะคะที่วีซ่าผ่านนะคะ TOPIK ผ่านแล้ววีซ่าออกนะคะ ตอนนี้ผลวีซ่าออกประมาณ สาม เดือนก็ออกนะ สาม เดือน สี่ เดือนประมาณนั้นเนาะอ่ะใครอยากใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับนะคะ ตอนนี้ไม่มีโครงการปลดแบ็คลิสต์นะ รอก่อนมาดามอัดคลิปอยู่มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ถ้ามีอาจจะเป็นปลายปีพฤศจิกาท่านว่านะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมาดามทำคลิปให้อีกนะคะอ่ะใครอยากจดทะเบียนสมรสไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อยากยื่นวีซ่าแต่งงานนะคะ หรือให้ล่ามคุยก่อนอยากใช้งานที่ปรึกษานะคะ ให้ล่ามคุยคนเกาหลีนะคะว่าวีซ่าเนี่ยขั้นตอนมันเป็นแบบไหนเอกสารต้องมีแบบไหนนะ ถ้าไม่มีก็จะได้ไปเตรียมการนะ เพราะว่าอ่ะโอกาสกลับมาไม่ได้ง่ายนะคะสำหรับผู้ผิดกฎหมายเนาะอ่ะใครสนใจอันไหนนะคะทักมาที่ contact หน้าโปรไฟล์ของมาดามได้เลยค่ะ